สนับสนุนโดย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ข่าวท้องถิ่นกับสำนักข่าว GTV NEWS ประจำวันที่ 14 มกราคม 2566 ค่ะ พบกับดิฉันจุธามาศเพชรอยู่ เรามาเริ่มข่าวแรกกันเลยค่ะ มอบแว่นสายตาและรถวีลแชร์ผู้ป่วยติดเตียงค่ะ โครงการหน่วยแว่นสายตาเพื่อผู้ด้อยโอกาสโดยศูนย์จักษุมาตรและแว่นตาสภากาชาดไทย สำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์และกิ่งกาชาดอำเภอหัวหิน ร่วมโครงการออกวัดสายตาให้ประชาชนในพื้นที่อำเภอหัวหิน ตำบลทับใต้และตำบลหินเหล็กไฟแล้วจำนวน 150 คน เมื่อวันที่ 9 มกราคม 2566 ที่ผ่านมานั้น ยังคงมีผู้ด้อยโอกาสที่มีปัญหาทางสายตาที่ยังไม่ได้ส่งมอบ ตำบลหนองพลับ อำเภอหัวหิน หมู่ที่ 2 หมู่ที่ 4 และหมู่ที่ 11 อีกจำนวน 50 รายในการส่งมอบ และในเวลา 13 นาฬิกาวันที่ 13 มกราคม 2566 ที่ผ่านมา ที่สำนักงานเทศบาลตำบลหนองพลับ นายพลกิจพงษ์วลัยศิลป์นายอำเภอหัวหิน พร้อมด้วยนางอุษาพงษ์วลัยศิลป์นายกกิ่งกาชาดอำเภอหัวหินและคณะ ร่วมมอบแว่นสายตาโดยมีนายเจษฎาทวีการรองนายกเทศมนตรีและคณะ กำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่องค์การบริหารส่วนตำบลหนองพลับ ร่วมให้การต้อนรับและนำคณะกิ่งกาชาดอำเภอหัวหิน ลงพื้นที่มอบรถเข็นวีลแชร์จำนวน 2 คัน ให้แก่ผู้สูงอายุติดเตียงที่อาศัยอยู่ในเขตพื้นที่ เพื่ออำนวยความสะดวกในการดำรงชีวิตประจำวันและเป็นขวัญกำลังใจให้แก่ผู้สูงอายุ ทั้งนี้เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา ให้ทรงหายจากพระอาการประชวรโดยเร็ววัน อุทยานวิทยาศาสตร์พระจอมเกล้าณ หว้ากอจัดงานวันเด็กค่ะ เมื่อเวลา 9 นาฬิกาวันที่ 14 มกราคม 2566 นายเสถียรเจริญเหรียญผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เป็นประธานเปิดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2566 ที่อุทยานวิทยาศาสตร์พระจอมเกล้าณ หว้ากอ ตำบลคลองวาน อำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โดยมีนางขวัญใจปัญญชุนผู้อำนวยการอุทยานวิทยาศาสตร์พระจอมเกล้าณ หว้ากอกล่าวรายงาน ร่วมด้วยนางบุญเยี่ยมวินิตนายกเทศมนตรีตำบลคลองวาน นางสาวแสงจันทร์แก้วปทุมรัศมีท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัด นางสาวนรินทร์มาร์คเชนประชาสัมพันธ์จังหวัด หัวหน้าส่วนราชการผู้แทนหน่วยงาน นักเรียนเด็กและผู้ปกครองเข้าร่วมจำนวนมาก จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดได้อ่านสารพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี เนื่องในโอกาสวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2566 ภายใต้คำขวัญรู้หน้าที่มีวินัยใฝ่ความดี และกล่าวเปิดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2566 จังหวัดประจวบคีรีขันธ์และเปิดโครงการส่งเสริมการศึกษาตลอดชีวิตด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อมว่า เด็กและเยาวชนเป็นทรัพยากรมนุษย์ที่มีความสำคัญต่อการพัฒนาเศรษฐกิจ สังคมและตลอดจนความมั่นคงของประเทศในอนาคต จึงควรส่งเสริมและพัฒนาเด็กและเยาวชนให้มีพัฒนาการทั้งด้านร่างกายและสติปัญญา เพื่อจะได้เป็นบุคลากรที่ดีมีคุณธรรม และมีความสามารถในอนาคต ขอขอบคุณทุกๆหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน ที่เห็นถึงความสำคัญของเด็กและเยาวชน จึงได้จัดกิจกรรมดีๆให้กับเด็กๆในวันนี้ หลังจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดได้มอบของขวัญวันเด็กแก่เด็กๆที่มาร่วมงาน และมอบประกาศเกียรติบัตรแก่หน่วยงานเครือข่ายที่มาร่วมกิจกรรมงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2566 ที่อุทยานวิทยาศาสตร์นวากรและเดินชมกิจกรรมที่หน่วยงานต่างๆจัดไว้ให้ และผู้ปกครองได้พาบุตรหลานเข้าชมพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ กองบิน 5 จัดงานวันเด็กแห่งชาติค่ะ เมื่อวันที่ 14 มกราคม 2566 นาวาอากาศเอกสิทธิชัยผู้ทรงชัยผู้บังคับการกองบิน 5 จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ พร้อมด้วยนางฐานุตาผู้ทรงชัยประธานชมรมแม่บ้านทหารอากาศ เป็นประธานเปิดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2566 ที่บริเวณโรงเก็บฝูงบิน 501 กองบิน 5 เพื่อเป็นการส่งเสริมเยาวชนให้กล้าแสดงออกสิ่งที่ดีควรในเชิงสร้างสรรค์ โดยมีพ่อแม่ผู้ปกครองที่พาเด็กจำนวนมากเข้าชมกิจกรรม และร่วมเล่นเกมตอบปัญหาชิงของรางวัลภายในงานกันอย่างคับคั่ง ส่วนที่ได้รับความสนใจเป็นพิเศษคือการแสดงเครื่องบินโจมตีธุรการแบบที่ 2 หรือ Peacemaker ถือเป็นฝูงบินสุดท้ายของโลก การจัดแสดงอาวุธของกองทัพอากาศ สร้างความตื่นเต้นให้กับเด็กๆเป็นจำนวนมาก นอกจากนี้ภายในงานยังจัดกิจกรรมการแสดงป้องกันฐานบินภาคพื้น การแสดงกระโดดร่มเหินเวหา การสาธิตการโจมตีทางอากาศ การแสดงชุดสุนัขทหาร การจัดแสดงอาวุธยุทโธปกรณ์ของกองทัพอากาศ และการแสดงบินเครื่องบินกิฟเพนที่บินแสดงโชว์และควง สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับเด็กๆเป็นจำนวนมาก งานวันเด็กแห่งชาติอำเภอหัวหินค่ะ เมื่อวันที่ 14 มกราคม 2566 ที่บริเวณสวนหลวงราชินี 19 ไร่เขตเทศบาลเมืองหัวหิน นายนพพร วุฒิกุลนายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน ได้จัดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2566 ขึ้น โดยมีหน่วยงานต่างๆ อาทิการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานประจวบคีรีขันธ์ สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ สมาคมธุรกิจท่องเที่ยวหัวหินชะอำ สโมสรไลออนหัวหิน ชมรมเราเพื่อนกัน โรงพยาบาลกรุงเทพหัวหินเป็นต้น มาร่วมออกบูธกิจกรรมในวันเด็กแห่งชาติ ให้น้องๆเด็กๆร่วมกิจกรรมการเรียนรู้ปลูกฝังการท่องเที่ยวอย่างรับผิดชอบ เล่นเกมตอบปัญหาแจกขนมของขวัญของรางวัล มอบความสุขให้กำลังใจเด็กๆน้องๆอนาคตของชาติ บรรยากาศเป็นไปด้วยความคึกคักสนุกสนาน นายอาชวันกงกนันท์ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานประจวบคีรีขันธ์กล่าวว่า ภายในบูธของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้จัดกิจกรรมเล่นเกมผ่านกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อให้เด็กๆได้ตอบคำถามมอบของรางวัล โดยเฉพาะความรู้ด้านการท่องเที่ยวและกีฬาอย่างรับผิดชอบ ทั้งนี้การจัดกิจกรรมดังกล่าวเป็นการประชาสัมพันธ์ภาพลักษณ์ของหน่วยงานสังกัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา และสร้างความสัมพันธ์เครือข่ายภาคประชาชน ซึ่งหน่วยงานในสังกัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา เป็นหน่วยงานที่สัมผัสใกล้ชิดกับประชาชนและนักท่องเที่ยว สนามกอล์ฟหลวงหัวหินจัดงานวันเด็กค่ะ เวลา 9 นาฬิกาวันที่ 14 มกราคม 2566 ที่สนามกอล์ฟหลวงหัวหิน นายสันติ ภิรมย์ภักดีประธานบริหารบริษัทบุญรอด ร่วมกับสมาคมกอล์ฟอาชีพแห่งประเทศไทย ชมรมกอล์ฟสิงห์หัวหิน ได้ร่วมกันจัดงานวันเด็กขึ้นสนามกอล์ฟหลวงหัวหิน และสนามกอล์ฟอาชีพแห่งประเทศไทย ได้นำนักกอล์ฟมือโปรชั้นนำระดับโลกมาแนะนำทักษะการเล่นกอล์ฟให้กับเด็กๆที่มาร่วมงานในวันเด็กนี้ด้วย โดยมีนักกอล์ฟมือโปรชั้นนำระดับโลก ประกอบด้วยโปรสุเทพมีสวัสดิ์ โปรบุญโชเรืองกิจ โปรประหยัดมากแสง โปรสดมแก้วกาญจนา โปรขวัญชัยแท่นนิน และโปรพรหมมีสวัสดิ์รองแชมป์ 2021 จะมาช่วยกันสอนทักษะในการเล่นกอล์ฟให้เด็กและเยาวชน เมื่อเติบโตสามารถนำไปพัฒนาในการเล่นได้ และในวันเด็กนี้มีเด็กและเยาวชนที่มาร่วมงานให้ความสนใจกันมากมาย ร่วมเปิดกิจกรรมการแข่งขันกอล์ฟกลุ่มซีเนียร์อาวุโสและเด็กเยาวชนเมืองหัวหิน เนื่องในวันเด็กแห่งชาติ มีนายเมธีสุทัศน์ ณ อยุธยานายกสมาคมกอล์ฟอาชีพแห่งประเทศไทย นายนพพรวุฒิกุลนายกเทศมนตรี นายสุวิทย์เหรียญรุ่งเรืองนายกสมาคมกีฬากอล์ฟประจวบเพชรบุรี และนาวาเอกพิเศษชาวภพทัศนพงศ์ผู้จัดการสนามกอล์ฟหลวงหัวหินและคณะ มีนายพลกิจพงษ์วลัยศิลป์ในอำเภอหัวหินกล่าวรายงานถึงกิจกรรมกอล์ฟในวันเด็กแห่งชาติของเมืองหัวหิน และวันนี้ทางสนามกอล์ฟได้นำร้านอาหารนานาชนิดมาออกร้านเพื่อให้เด็กๆที่มาร่วมในกิจกรรมได้รับประทานร่วมกัน บรรยากาศวันเด็กแห่งชาติอำเภอปราณบุรีค่ะ เมื่อช่วงเช้าวันที่ 14 มกราคม 2566 วันเด็กแห่งชาติที่ธนาคารออมสินสาขาปราณบุรี ผู้ปกครองต่างพาบุตรหลานมาเปิดบัญชีเพื่อออมเงินกับธนาคารออมสิน และจะได้รับของขวัญเป็นกระปุกออมสินกลับบ้าน ซึ่งพบว่ามีเดินทางมาตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาเพื่อร่วมกิจกรรม สำหรับปีนี้ซึ่งถือเป็นปีแรกที่กลับมาจัดใหม่ หลังจากหยุดกิจกรรมไปถึง 3 ปีเนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 พบมีผู้ปกครองทยอยพาบุตรหลานมาอย่างต่อเนื่อง โดยทางด้านของนางสาวชุลีกร กณฑวงศ์ผู้จัดการธนาคารออมสินสาขาปราณบุรีเปิดเผยว่า หลังจากที่หยุดกิจกรรมรวม 3 ปีก็มีการจัดระบบใหม่เพื่อไม่ให้เกิดการแออัด จัดเปลี่ยนเป็นรูปแบบลงทะเบียนจองสิทธิ์และฝากเงินตั้งแต่ 100 บาทขึ้นไป ซึ่งการจัดระบบเป็นแบบนี้ในทุกๆปีไป ทำให้จะไม่ได้เห็นบรรยากาศที่มีผู้ปกครองหรือลูกหลานมารอรับแบบหนาแน่นเหมือนในอดีตอีกต่อไป สำหรับของธนาคารออมสินสาขาปราณบุรีพบว่ามีเด็กมาเข้าร่วมลงทะเบียนไว้แล้วจำนวน 150 ราย
ลูกค้าต้องลงทะเบียนมานะคะแล้วต้องเป็นบัญชีผู้เยาว์นะคะลงทะเบียนมาเลยว่าเราหนึ่งคนต่อหนึ่งสิทธิ์นะคะ
อืม
แล้วก็หนึ่งรับกระปุกล้มลุกที่ออมสินจัดเตรียมไว้ให้มาถึงก็
อืม
เราไม่จำเป็นต้องมาฝากเงินหน้าเคาน์เตอร์นะคะ อาจจะโอนเงินผ่านแอปมาก็ได้เข้าบัญชีแล้วก็มาแสดงหน้าจอ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ว่าเราโอนเงินเข้าบัญชีเรียบร้อยแล้ว เราลงทะเบียนมาแล้ว ก็เซ็นชื่อรับกระปุกไปได้เลยค่ะ
ค่ะ
คือทำให้ขั้นตอนมันง่ายขึ้นแล้วก็เร็วขึ้นขอให้ทุกคนเด็กทุกคนเป็นเด็กดีนะคะเรียนเก่งๆค่ะ
ค่ะ ค่ะ ขณะที่สนามโรงเรียนบ้านวังพงอำเภอปราณบุรี นางสิริพรเผ่าพันธ์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลวังพง พร้อมคณะผู้บริหารสมาชิกสภา นายวสันต์เผ่าพันธ์ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลวังพง และเจ้าหน้าที่พนักงานองค์การบริหารส่วนตำบลวังพง จัดกิจกรรมงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2566 มีนายสมยศเผ่าพันธ์กำนันตำบลวังพง ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 2 ตำบลวังพง แขกผู้มีเกียรติประชาชนชาวบ้านในเขตตำบลวังพง และเด็กเยาวชนเข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมาก โดยมีการลงทะเบียนรับของขวัญเป็นที่ระลึกสำหรับเด็กๆทุกคน และกิจกรรมเล่นเกมจากหน่วยงานต่างๆ พร้อมร่วมรับประทานอาหารเครื่องดื่ม การจับฉลากของขวัญรางวัลให้แก่ผู้โชคดี และการร้องเพลงการแสดงของกลุ่มแม่บ้านตำบลวังพง สำหรับการจัดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2566 ขององค์การบริหารส่วนตำบลวังพง จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีเพื่อเป็นการส่งเสริมสนับสนุนปลูกฝังคุณธรรมประจำใจ และเป็นขวัญกำลังใจให้เด็กและเยาวชนได้ตระหนักถึงความสำคัญ เพื่อเติบโตเป็นผู้ใหญ่อย่างมีคุณภาพ บรรยากาศวันเด็กแห่งชาติอำเภอชะอำค่ะ วันที่ 13 มกราคม 2566 ที่ผ่านมา นายแพทย์ประกาศสิทธิ์ชมชื่นผู้อำนวยการโรงพยาบาลชะอำจังหวัดเพชรบุรี นำคณะแพทย์พยาบาลแผนกผู้ป่วยนอก และเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลชะอำ ร่วมกันจัดกิจกรรมแจกของขวัญวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2566 ให้แก่เด็กป่วยถึงเตียงโรงพยาบาลชะอำ ในแต่ละวันจะมีเด็กป่วยต้องเข้ารับการรักษาด้วยอาการต่างๆ เป็นจำนวนมาก บางรายต้องนอนรักษาตัวที่หอผู้ป่วยเด็กของโรงพยาบาลชะอำ จึงไม่มีโอกาสได้ออกไปเที่ยวงานวันเด็กตามสถานที่จัดงานต่างๆได้ ทางโรงพยาบาลชะอำจึงสร้างความสุขนำของขวัญไปมอบให้กับเด็กๆ ที่นอนพักรักษาตัวอยู่กับเตียง ซึ่งสร้างความดีใจให้กับผู้ป่วยเด็กและผู้ปกครองเป็นอย่างมาก นอกจากนี้ทีมแพทย์พยาบาลยังจัดของขวัญมอบให้เด็กๆทุกคน ที่มาพร้อมกับผู้ปกครองที่มาใช้บริการที่โรงพยาบาลชะอำในวันนี้ บรรยากาศเต็มไปด้วยรอยยิ้มของเด็กๆ และความสนุกสนานไม่แพ้สถานที่จัดงานวันเด็กในที่อื่นๆ นายแพทย์ประกาศสิทธิ์ชมชื่นผู้อำนวยการโรงพยาบาลชะอำกล่าวว่า วันเด็กปีนี้น้องๆไม่อยากมานอนโรงพยาบาลแน่ จึงอยากให้น้องมีความสุขในวันเด็ก และได้มีโอกาสได้รับของขวัญวันเด็กเหมือนเด็กๆที่ไม่ป่วย เนื่องในวันเด็กขอให้เด็กๆทุกคนสุขภาพดี ซึ่งเป็นขวัญที่ดีที่สุดสำหรับเด็กๆอนาคตของชาติ
ผมสวัสดีครับ วันนี้ที่โรงพยาบาลชะอำเรามีกิจกรรม แจกของขวัญให้น้องๆนะครับ ของขวัญวันเด็กให้น้องๆที่ต้องนอนโรงพยาบาลต้องมา ดูแลรักษาสุขภาพที่โรงพยาบาลใช่ไหมครับ น้องๆคงไม่อยากจะมาโรงพยาบาลเพราะว่าถ้าเลือกได้นะก็อยากจะสบายดีก็อยากให้น้องมีความสุขนะครับแม้มาโรงพยาบาลก็อยากให้มีโอกาสได้รับของขวัญวันเด็กเหมือนกับเด็กที่เขาไม่ป่วยนะครับในวาระก็วันเด็กก็ขอให้น้องๆเด็กทุกคนนะครับสุขภาพดี ครับเพราะนั่นก็คือของขวัญที่ดีที่สุดนะครับสุขสันต์วันเด็กนะครับ
และเช้าวันที่ 14 มกราคม 2566 ที่ลานหน้าสำนักงานเทศบาลเมืองชะอำ นายนุกูลพรสมบูรณ์สิรินายกเทศมนตรีเมืองชะอำ เป็นประธานเปิดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2566 ภายใต้คำขวัญที่ว่ารู้หน้าที่มีวินัยใฝ่ความดี มีรองนายกเทศมนตรีเมืองชะอำ คณะผู้บริหาร ผู้อำนวยการกอง หัวหน้าส่วนพนักงานลูกจ้าง คณะครูนักเรียนโรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองชะอำ เข้าร่วมงานอย่างพร้อมเพรียงกัน ภายในงานนายกเทศมนตรีเมืองชะอำได้อ่านสารพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี เนื่องในโอกาสวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2566 และมอบเกียรติบัตรให้แก่เยาวชนดีเด่นประจำปี 2566 เนื่องในวันเด็ก ตัวแทนนักเรียนนำนักเรียนกล่าวคำปฏิญาณตนเนื่องในวันเด็กแห่งชาติ และกล่าวขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่จัดงานให้แก่เด็กๆในปีนี้ พร้อมกันนี้ได้ผลัดเปลี่ยนกับผู้บริหารมอบของขวัญรางวัลให้แก่เด็กๆ ที่เดินทางมาร่วมกิจกรรม บรรยากาศภายในงานคึกคักไปด้วยเด็กๆที่มาร่วมกิจกรรมที่ภาครัฐและภาคเอกชน ได้จัดเตรียมไว้ให้เด็กๆร่วมสนุกกันภายในงาน ชมการแสดงบนเวทีของนักเรียนโรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองชะอำ แจกขนมไอศครีมของขวัญวาดภาพระบายสี สอยดาวการแสดงต่างๆอีกมากมาย เพื่อสร้างความสนุกสนานให้กับเด็กและเยาวชนในการกล้าแสดงออกความรู้ความสามารถอย่างถูกต้อง ร่วมกิจกรรมอย่างสร้างสรรค์และเพิ่มประสบการณ์ให้แก่เยาวชนของชาติ จักรยานยนต์ชนเสาไฟฟ้าข้างกำแพงวัดสาหัส1รายค่ะ เมื่อเวลา 7 นาฬิกาวันที่ 14 มกราคม 2566 ศูนย์วิทยุหน่วยกู้ภัยมูลนิธิสว่างแผ่ไพศาลธรรมสถานปราณบุรี ได้รับแจ้งจากประชาชนมีอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนเสาไฟฟ้าข้างกำแพงวัด มีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัส1ราย บนถนนซอยเทศบาล1ข้างวัดเขาน้อยล่างหมู่ 2 ตำบลเขาน้อย อำเภอปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ จึงรุดไปที่เกิดเหตุพร้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรสถานีตำรวจภูธรปราณบุรีที่เกิดเหตุพบรถจักรยานยนต์ยี่ห้อฮอนด้าสีน้ำเงิน ทะเบียน 1 กไก่ชช้าง 2276 ประจวบคีรีขันธ์ ชนติดกับเสาไฟล้มอยู่ข้างกำแพงวัด ผู้ขับขี่อายุประมาณ 55-60 ปี อยู่ในสภาพนอนคร่อมรถจักรยานยนต์อยู่ไม่มีสติ ที่หน้าผากข้างซ้ายมีแผลขนาดใหญ่เลือดไหลนองพื้น เจ้าหน้าที่ช่วยกันปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนนำส่งโรงพยาบาลค่ายธนรัตน์ให้แพทย์รักษา และพบแกงถุงขนมตกแตกกระจายอยู่บนพื้น สภาพหน้ารถตะแกรงหน้ายุบกันชนแตกได้รับความเสียหาย ตรวจสอบในที่เกิดเหตุพบที่กำแพงมีร่องรอยการชนขูดไถลไปชนเสาไฟฟ้าอย่างจัง ที่เสาไฟมีคราบเลือดติดอยู่ไม่มีร่องรอยการเบรกแต่อย่างใด เบื้องต้นคาดว่าผู้ได้รับบาดเจ็บขี่รถจักรยานยนต์กลับจากไปซื้อของที่ตลาดกำลังจะกลับบ้าน เมื่อมาถึงในที่เกิดเหตุรถเกิดเสียหลักพุ่งชนกำแพงวัด และไถลไปชนเสาไฟฟ้าที่ข้างๆอย่างแรง ทำให้ได้รับบาดเจ็บสาหัสดังกล่าว และทั้งหมดนี้นะคะ คือสถานการณ์ข่าวประจำวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามการรายงานข่าวได้ใหม่ในทุกวัน ผ่านทางช่องสีเจียนตึงเคเบิลทีวีหรือทางโซเชียลต่างๆ ได้ที่เพจ Facebook Instagram YouTube และ TikTok ได้ที่ GTV New Cable TV หรือติดต่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ได้ที่บริษัทเคเบิลหัวหินจำกัด โทร 062-965-2444 และสามารถรับฟังข่าวได้ที่สถานีวิทยุหัวหินซิตี้เรดิโอคลื่นความถี่ 88.75 เมกะเฮิรตซ์สำหรับวันนี้ดิฉันจุฑามาศเพชรอยู่ต้องขอลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ